ถ้าไม่มีเงินคืออดตาย ถ้าไม่มีเงินคือยากจน เราคิดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ อะไรทำให้คนคิดอย่างนี้ได้ นกมันบินไปบนอากาศเนี่ยมันไม่เคยพกกระเป๋าเงินสักบาทเดียวบัตรเครดิตก็ไม่มี แต่มันไม่เคยกลัว โลกคือโลกของมัน แต่มนุษย์ที่ฉลาดของเราเนี่ยมีบัตรเครดิตตั้งหลายใบเงินก็มีบ้านก็มีรถก็มี แต่จิตใจเต็มไปด้วยความกลัว หวาดกลัว กลัวว่าจะไม่มั่นคง กลัวว่าไม่มีอยู่ไม่มีกิน กลัวว่าเศรษฐกิจจะพัง กลัวไปสารพัดกลัว กลัวคนไม่ยอมรับ กลัวทุกอย่างมีแต่ความกลัว เพราะอะไรเราถึงกลัว เพราะเราไม่มีศักยภาพที่จะทำอะไรเลย เราฝึกตัวเองมาให้เป็นคนพิการ พึ่งเงินอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวเห็นชัดมากว่าการพึ่งเงินอย่างเดียวเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัว เพราะว่าเงินมันไม่มีความมั่นคง จะไปพึ่งเงินทำไมมันในเมื่อมันไม่มั่นคงอ่ะ ใช่ไหมเงินมันเฟ้อเร็วมาก แล้วมูลค่าของเงินขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา คิดดูสิว่าผมเป็นเด็กเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาท วันเนี้ย สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเท่าที่จำความได้วันนี้ผมห้าสิบสามปี ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละสามสิบห้าบาทแล้ว สี่สิบบาทตามบ้านนอก นี่คือเงินเฟ้อครับ ฉะนั้นถ้าผมเป็นเด็กผมมีเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทเนี่ย ถือว่ารวยมากเพราะ หนึ่งพัน บาทเนี่ยซื้อที่ได้หนึ่งไร่ในหมู่บ้านผม ซื้อควายได้สองตัว บางทีเอาควายแลกที่นาที่บ้านกันก็มี นั่นคือในสมัยผมเป็นเด็ก ฉะนั้นถ้ามีเงิน หนึ่งพัน บาทถือว่ารวยมาก ถ้าหากว่าผมเอาเงิน หนึ่งพัน บาทไปฝากไว้ตอนผมเป็นเด็กวันนี้ผมไปถอนจะเหลือเท่าไหร่ครับ ห้าสิบปีผ่านมา หลังสมุดบัญชีก็บอกว่าถ้าเงินในบัญชีต่ำกว่า สองพัน บาทจะถูกหักค่ารักษารักษาบัญชีทุกเดือน หมายความว่าเงินผมหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วไม่รู้เลยใช่ไหม ทั้งทั้งที่ผมเป็นเศรษฐีอ่ะผมไม่ได้ใช้เงินผมแม้แต่บาทเดียวแล้วมันหายไปไหน มันหายไปไหน นี่คือเงินเฟ้อครับนี่คือความไม่มั่นคงของเงิน แต่ถ้าหากว่าวันนั้นผมเป็นบ้าขึ้นมาเอาเงินไปซื้อที่แปลงหนึ่งไว้ในหมู่บ้าน หนึ่งพัน บาทได้หนึ่งไร่ วันนี้ที่ในหมู่บ้านผมทุกไร่เลย ต่ำที่สุดคือ เจ็ดแสน บาทครับ เห็นไหมว่าเงิน หนึ่งพัน บาท ถ้าแปรรูปมาเป็นทรัพยากรเนี่ยมูลค่ามันพุ่งขึ้นถึง เจ็ดแสน บาท แต่ถ้าฝากในธนาคารปุ๊บมันหายไปแล้ว นี่คือความไม่มั่นคงของเงิน ทีนี้ถ้าผมปลูกต้นไม้ไว้ตอนนั้นสี่สิบปีที่แล้ววันนี้แต่ละต้นผมว่าเท่ากับเสานี่แหละมั้งครับ ต้นไม้ขนาดเสาเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น สามหมื่น บาทนะครับถ้ามันเป็นต้นพยุงเนี่ย ช่างเป็นกิโลขายนะครับ อาจจะไม่เหลือสักต้นแล้วก็ได้ถ้าเป็นต้นพยุงตอนนี้ หายไปหมด มูลค่ามันสูงมาก ฉะนั้น มันจึงทำให้ เห็นชัดมากว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่มองทะลุทั้งโลกเลยว่าเงินไม่มั่นคง ทำไมพระองค์จึงมาคิดทฤษฎี